สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Zello นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่จะมาใช้แทนวิทยุสื่อสารนะครับ Walkie Talkie ซึ่งมีข้อจำกัดด้านการต้องติดตั้งเสาสูงหรือระยะทางนะครับ แต่โปรแกรม Zello นี่นะครับ ถ้าเกิดมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็สามารถจะสื่อสารถึงกันได้นะครับ ไม่ว่าท่านจะ อยู่คนละประเทศก็ตามนะครับ ในเบื้องต้นนี้ผมก็ขอแนะนำก่อนนะครับว่า โปรแกรม Zello เวอร์ชันที่ผมใช้ในขณะที่ present ให้ดูอยู่นี้เป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ห้า นะครับ ส่วนสมาร์ทโฟนเป็น ASUS Zenfone ห้า นะครับ เป็น Android ห้า Lollipop นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าจอบางส่วนอาจจะไม่เหมือนเหมือนกับท่านสมาชิกบางท่านหรือเพื่อนๆบางคนนะครับ แต่โดยเนื้อหาหลักใจความแล้วก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ผมจะแบ่งออกเป็นส่วนๆนะครับ เพื่อจะได้สะดวกในการให้เพื่อนได้ค้นหา เวลามีปัญหานะครับ จะได้ไม่ต้องมากรอวิดีโอดูทั้งตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ โดยเริ่มต้นนี้ผมก็จะมาแนะนำการสมัครเข้าใช้ Account ของโปรแกรม Zello นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการแนะนำการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ การใส่ชื่อหรือนามเรียกขานนะครับ ต่อจากนั้นก็จะมาเป็นการเข้าร่วมกับศูนย์ข่าวแจ้งวัฒนะห้า วสองนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำวิดีโอเป็นคลิปต่างๆนะครับ เป็นเทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Zello กับสอง Account การใช้ Zello กับ Small Talk หรือ Bluetooth การตั้งค่าทัชสกรีนนะครับ จากกดแช่ให้เป็นกดติดกดดับ แล้วก็เทคนิคต่างๆ จะทยอยลงให้เพื่อนๆได้ได้รับชมกันนะครับ อ่าทีนี้เราก็มาเริ่มต้นที่การเข้าสมัครเป็น Account ของโปรแกรม Zello กันเลยนะครับ เริ่มต้นท่านจะต้อง โหลดโปรแกรม Zello มาก่อนนะครับ จาก Play Store นะครับ โดยที่ search คำว่า Zello พี ที ที Walkie Talkie นะครับ เมื่อท่านโหลดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะได้ไอคอนรูปสีส้มนะครับ เป็นตัว Z เนี่ยนะครับ ก็เท่ากับท่านได้ติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เราจะมา เริ่มใช้งานโปรแกรม Zello กันนะครับ โดยการเริ่มสมัคร Account ครับ นะครับ กดเข้าโปรแกรม Zello นะครับ พอเข้ามาหน้าแรกของโปรแกรม Zello นะครับ จะมีหัวข้อให้เราเลือกอยู่ สอง หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกคือ I already have a Zello account หมายถึงว่าท่านเคยมีหรือสมัคร Account กับโปรแกรม Zello ไว้แล้ว ในหัวข้อนี้เช่นกรณีที่ท่านเปลี่ยนเครื่องใหม่หรือว่า reset เครื่องนะครับ ท่านสามารถนำเอา username password เดิมหรือ account เดิมเนี่ยมาใช้ในหัวข้อนี้ได้ แต่สำหรับวันนี้ผมจะแนะนำ I don't have a Zello account นะครับ เป็นการเริ่มต้นเข้าใช้ Zello เป็นครั้งแรกนะครับ เริ่มสมัคร account นะครับ เราจะเลือกหัวข้อนี้กันนะครับ เมื่อกดเข้ามาที่หน้าจอนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ Create a new account นะครับ เขาจะให้ท่านใส่ username และ password แล้วก็ ส่วนอีเมลเนี่ยระบบจะดึงขึ้นมาให้เองอยู่แล้วนะครับ username จะต้องมีอักษรหรือตัวเลขผสมกันนะครับ อย่างน้อย ห้า ตัวอักษรนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยไม่ได้ password นี่จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือตัวเลขผสมกันนะครับ อย่างน้อย สี่ ตัวอักษรนะครับ โปรแกรมถึงจะรองรับ ทำงานได้นะครับ หลังจากท่านใส่ username แล้วนะครับ ท่านก็สามารถจะมากดเช็คข้างหลังได้ว่า username นี้มีคนใช้หรือยัง ถ้ายังไม่มีท่านก็สามารถจะนำ username นี้มาใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองใส่ username และ password ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันนะครับ นะครับ ผมใส่ username เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมาเช็คดูนะครับ เมื่อกดเช็คดูบอกว่า you can use this username แปลว่าท่านสามารถใช้ username นี้ได้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมากำหนด password นะครับ สี่ ตัวอักษรนะครับ เมื่อกำหนด username และ password เรียบร้อยแล้ว ท่านจะมาเปลี่ยนแปลงตัวอีเมลข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะให้เอาอีเมลเดิมที่โปรแกรมมัน gen มาให้ได้ก็ก็ใช้งานได้เลยเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็มากด create นะครับข้างล่าง รอสักครู่นะครับ ให้ต่อกับเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ หลังจากนี้ก็คือการ ที่โปรแกรมจะให้ท่าน create profile นะครับ แต่ในในในที่นี้นะครับผมขอละเว้นไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้มาแนะนำในการ ใส่โปรไฟล์และชื่อในคลิปต่อไปนะครับ เพื่อสะดวกในการค้นหานะครับ ผมก็กด save ไปเลยนะครับ หลังจากท่าน กด save เรียบร้อยแล้วก็เท่ากับท่านสมัคร Account กับโปรแกรม Zello เรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อ username หรือ account ของท่านจะมาอยู่ตรงมุม ซ้ายมือด้านบนนี้นะครับ ให้ท่านจด username และ password ที่เมื่อกี้นี่ท่านได้สมัครเอาไว้นะครับ เผื่อวันหลังโปรแกรมท่านรีเซ็ตหรือเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็สามารถนำ account และ username password ตัวนี้มาใช้งานได้เลย เพื่อนๆของท่านที่เคย add กันเอาไว้แล้วก็จะอยู่ครบนะครับ ไม่ต้องมาสร้างใหม่นะครับ หลังจากเข้ามาสู่หน้านี้แล้วท่านเห็นว่ามี account ของท่านขึ้น ออยู่บนมุมซ้ายมือนี้แล้วนะครับ ท่านก็กด Echo เพื่อ test ดูว่าระบบสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้ก็แปลว่าสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราจะเลิกใช้งานโปรแกรม Zello นะครับ ท่านก็มากดที่ ปุ่มเมนูข้างบนนี่นะครับ แต่บางคนอาจจะมีตัวเมนูอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ หลังจากนั้นก็กดคำว่า sign out นะครับ ก็เท่ากับตอนนี้โปรแกรม Zello ของท่านได้ออกจากการ ล็อกอินแล้วนะครับ หลังจากนั้นจะมาปิดโปรแกรม Zello ก็กดที่เมนู แล้วก็กดคำว่า exit นะครับ ก็เป็นการกลับมาสู่หน้าจอปกติโปรแกรม Zello ท่านก็ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ หลังจากนี้ไปท่านก็ สามารถจะจด username และ password เก็บเอาไว้นะครับ อย่าให้หายเพื่อวันหลังเมื่อเราเข้าใช้งานจะได้ไม่ต้อง มาสมัครใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบของเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูวิธีการตั้งค่าโปรไฟล์ การใส่รูปและนามเรียกขานในคลิปต่อไปกันครับ สวัสดีครับ